นะครับอันนี้เป็นการทดสอบเครื่องวัดอุณหภูมิ อ่าสามสิบหกจุดสามนะครับ ทดสอบอีกครั้ง เขียวนะครับเดี๋ยวทดสอบความร้อน อันนี้อุณหภูมิเกินนะครับสามสิบเก้าแจ้งเตือน นะครับแจ้งเตือนอย่างนี้เลย นี่ครับไฮ เอาห่างๆหน่อย ไฮ สามสิบหกจุดสาม จุ่มน้ำร้อนเลยไฮ นะครับเขาจะแจ้งเตือน สามสิบ นะครับ แจ้งเตือนแจ้งเตือน โอเคสนใจสั่งได้นะครับด่วนๆของ มีน้อย อืม นี่ ยิงห่างๆได้นะครับ